สายตั้งสายตั้ง
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมมาครับนะครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟ จี ที เอ อันนี้พี่ผมนะครับ
โยโย
<laughs> โยโย่อะโย
โย โย เด็กแรปครับเด็กแรป
โย เดี๋ยวแรป
ของจ่าตีครับ
จ่าตีฟแรป
ผมชอบจ่าตีมากครับติดตามจ่าตีมาตลอด
ครับติดผมก็ติดตามด้วยนะครับ เพราะผมชอบดูไอ้มังกร
ผมชอบดูอาร์คครับ
อาร์คอาร์คสไวโวคอมให้เขาภาพเขาสวยดี ก็เลยชอบดู
เฮ้ย
แล้วมันก็มายิงผมแล้ว เพื่อนผม เออไม่มึงยิงกูจะเบื่อ อันนี้นะครับ มันเป็น ขออภัยคำหยาบกันด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ เก็บของเขาเร็วๆ โดนยิงอีก ยิงยิงเขาทำเพื่อ
ยิงพ่อง
อ่ะ เห็นไหม ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับ เราต้องพูดคำแบบสุภาพในการลงคลิป ถ้าตกใจนี่เราพูดได้แน่
โอ้ยพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
<laughs> ของผมไปไหนนู่นไง ข้างป่า
เฮ้ยช่วยผมที
ผมไม่ว่าง ผมกำลังเก็บของนั่นไง
เฮ้ยผมตาย
โดนโปร
เราไปเก็บของผมนะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ผมใช้สับไวครับ
หลับไว วิ่งไปเก็บของหลับไวแล้ว นะ
เจอของผมปะ
ไม่เจอเขาเก็บของเขาก่อนนะเขาไปฆ่ามันให้
มีปืนกี่อันนะ
สองกระบอก
กับแม็กอะ
แม็กเยอะ นั่นไงของอ่ะ ดูคิว
ระวังระวังเฮ้ยจะเซิร์ฟแหลกจะเพิ่งไป
โอ้โอ
โอ้เซิร์ฟแหลกอะ
มันเกใช่ไหมเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย
มันมาแล้ว
เออได้แล้วได้แล้ว
ก็คือได้เลยล่ะ
ดูได้เลย
มึงภาพ slow motion
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
โอ้โห เจออะไรเล่า จะตายแล้ว
ที่หลบครับ
เขาต้องบุกไปเลยไหม
เซิร์ฟนี้มันน่า
เสร็จเลยก็ปล่อย เสร็จแล้วก็ปล่อยสิ เจอยัง ยิงเลย แล้วจะชั่ว จะเป็นคนแรปให้ ยิงเลย ยิงเลย อ้าว
ผมตายครับ
<laughs> ตกตายห่าค่ะ เราไม่ได้ยิง ให้ขอของนั้นอ่ะ
เก็บเอา
มันเก็บได้อะ
เร็วเร็วเร็ว ต้องขึ้นไปเร็ว
ไหนตรงไหนตรงไหน
เร็วขึ้นไป ขึ้นไปจะตาย
ได้ ขึ้นไปก่อน
มาเร็วตามมาทางนี้ไอ้น้ำทางนี้
เพิ่งขอใส่ชุดเกราะก่อน
เราต้องขึ้นไปเอาของไปไม่ใช่ของเก็บ ผมก็ในแมป
เอ้าทิ้งเงินนั่นอีก
ในในแมปนี้ผมก็อยากให้มันมีแบบมาแบบสามารถเก็บปืนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ มันแบบใส่รหัส
เวลามันตายเออต้องใส่รหัสอะไรเงี้ยเหมือนเป็นแบบเป็นตู้เก็บของอะไรเงี้ยแล้วต้องใส่รหัสเองครับ
ใช่ครับ ใส่รหัส
แต่ว่ามัน
แล้วสามารถให้คนอื่นใส่รหัสได้แต่เขาต้องรู้นะครับรหัสอะไร
ต้องรู้รหัสเราครับ
นั่นแหละ ถึงเราแบบโอ้โหชอบเล่นมากเลยจะเล่นทุกวันเลย
ขึ้นมาพอดี ขึ้นมายัง
ฮะ ยังไม่ได้ขึ้น
เอ้าพวกมันไปแล้วลงไปแล้วมาแล้วเร็ว
อ้าว แป๊บ
ขึ้นจากตรงเนี้ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
ไม่ทันแล้วเขาขึ้นได้แล้วน่ะ
อุ้ยยักตก
อูด้านบน แตกเลยมึงอะ
มันพวกชอบเล่นเฉยๆอะ
อุ้ย
ตายแก
<laughs> สองตัวแล้วเราอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขา
อืม
เมื่อกี้ผมก็เก็บไปสองคิว
ใช่
มันผมยิงมันแล้วมันก็ตกลงมาตาย
เก็บสองคิว ยี่สิบสองคิวแล้ว ตายสามสิบเอ็ด
โอ้
พี่ผม ผมยังไม่ได้ฆ่า ตายมีแต่ตายสาม ผมก็ไม่
ผมชอบเล่นกันมาก
ใช่ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
อ๋อ
พี่ผมชอบชวนมา
น้องผมมันอ่อนบางทีอะ
ผม <laughs>
ชอบหัวร้อน
ใครหัวร้อนไม่เกี่ยวกับผมครับ พี่ผมโคตรหัวร้อนเลย
ผมไม่เคยหัวร้อนครับ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่
<laughs>
อยากดู
โอ้ย ตรงนี้ของเพียบเลย แต่ไม่ แต่ของเพียบนี่ไม่มีแม็กสักแม็กเลย
แม็กที่พี่มี
กี่แม็กล่ะ
อ่าไม่รู้อะสองแม็ก
สองแม็ก เอามา ให้ไม่ต้องไม่ต้องเขาเจอแม็กเพียบเลยให้เจอแม็กแค่หนึ่งแม็กก็เปล่า
คนละคน โอเค เอ้าก็บอกกับแม็กเพียบ
นี่ไง
เนี่ยมาเอาปืนงี้ดิ
เขามีตั้งหลายกระบอก
เก็บไปเยอะๆแล้วไปให้คนอื่น
ใช่ เอาไปให้พวก
พวกที่ พวกที่มันไม่มีของ
จี เอ็ม Gamer จี เอ็ม Gamer นี่เจ
สารไอจีเอ็มนะที่กูให้ของกูไม่ได้โกงนะเว้ยมึงจะมาแบนกูมันก็ไม่ได้นะเว้ย
อืม จี เอ็ม นี่ โอ้
หมูมีพวกหาหมื่นตวง
ใคร ผมขึ้นแล้ว เองขึ้นไปยัง นั่นไงเขาเห็นอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ไปเอาผมไม่ได้โกงของมา
ผมไม่ได้โกงของนะ ผมไปเล่นและฆ่าพวกมัน
ผมไปเล่นแล้วยิงมันได้นะครับ
ผมทิ้งของให้มัน เราเป็นคนใจดีไม่ใช่ใจชั่ว
สี่รอบห้ารอบที่ผมต้องสมัครใหม่นะครับ
ครับ ผมแค่พิมพ์เฉยๆ
หมูลงมาหมูลงมาโดนยิง
โอ้โห
ลงมา
ผมกระโดดลงมาแล้วน่ะ ผมแบบไม่ได้แบบโกงของ
ผมไม่ได้โกงมันมานะครับผมไม่ได้โปรด้วย
ผมไปฆ่าแล้วมันก็ดิฟออกแล้วก็ไปแจกจ่ายประชาชน
เออ แล้วผมก็แจกจ่ายของ แค่เนี้ย
ผมไม่ได้แบบ แบบโกงของมาให้เขา ผมแบบเอาชุด ผมแค่พิมพ์ไม่ถือว่าแจกของแจกของไม่ต้องแลกอะไร
เออ บางทีผมก็ขอแม็กเขาเขาก็มาให้ผมไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นคุณมาแบนพวกผมผมบางทีผมต้องสมัครใหม่อะ
ผม และรหัสแบบโหดด้วย
รหัสบางรหัสผมโอ้โหบางทีก็มีปืนแพงๆเยอะนะครับ
ใช่ครับ ยิงปะตายปะ
อืมกระสุนแม่งออกมาเป็นวาเลย
เป็นอีกบ้างน่ะ ค้าง
เออค้างเซิร์ฟแหละ
ภาพ slow motion
ได้ว่ะหนึ่งคิว
เขาหายแล้ว <laughs>
โอ้โหแต่แม็กผมใช้เปลืองมากอะร้อยนัดอะ
ยิงเลย
โอ้โหดูดิ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
โอ้ ก่อน อุ้ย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 หลบไปดิมึงอะ
แหลกอ้าวไม่ใช่แห้ลก
โอ
ทำไมแม็กจะหมดแล้ว
เออ
มันค้างอะดิ
ต้องไปยิงคนแล้วไม่งั้นก็ให้คนยิง
อ้าวแล้วเขาก็ยิงไม่ได้อุ้ยไอ้นี่แหละไอ้นี่นั่นแหละไอ้ตัวบนเนี่ยมันสร้างปัญหาให้เราเยอะมาก
โอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อตัวมันยิง เออยังไงเดี๋ยว
ไอเอาวันนี้ออกไปไกลๆก่อน
ยังไงผมเราก็เล่นเก่งเดี๋ยวเราหาของใหม่ปะลงเถอะไปฟาร์ม
ใช่ ไหนไปไหนไปไหน
เอามา
เราจะไป เราจะใครเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้นี่เดี๋ยวผมตอนจะจบคลิปอ่ะเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวจบคลิปผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมลิงก์เดี๋ยวเราสอนสมัครกันนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะถ้าผมว่างๆอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนสมัครให้เพราะ โรงเรียนผมก็จะเปิดอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหมครับ
อ่าก็มีแล้วอ่ะ
ผมเปิดวันอังคาร ไปไหนแล้ววะ ตรงต้นเพชรอีกอะ
ตอน
เดี๋ยวตามไป ที่ซุ่ม ยังไงเจอแล้วเจอแล้ว ถ้าเราว่างๆอ่ะ
มีพวกจะดิสนะครับ
ถ้าเราว่างๆแล้วเราอัดคลิปนะครับ เพราะเราต้องมากลับบ้านมาทำการบ้านอีก แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงอ่ะ เดี๋ยวเรา
ไม่มีคนอื่นนะครับ
ไหนเองอยู่ใต้ดินไง นั่นไงเห็นละ เข้าลงไปชั้นใต้ดินนะพี่ผม
เออตายเถอะตาย
ตายยังตายยังเดี๋ยวลงไปฮะ
ไม่สุดหมด
อ้าวถอยไปเขาจะยิงอ้าว นั่นไงกูว่าแล้วไง
ว่ายิงเลย ยิงใครใครยิงกู
ไม่รู้เขาไม่ได้ยิงอ่ะ มันน่ะยิงเอง เย่กูฆ่าได้แล้วเว้ยแล้วห้าสิบ
เก็บของนะอย่าลงนะอย่าลงนะ
เขารอเองอยู่เนี่ย ป้องกันไว้ฮะ
เอ้า
เร็วๆพี่ผม ไม่ต้องซื้อแล้วด้านล่างมีปืน
มีปืนแต่ไม่มีแม็ก
ไอ้ไอ้นั่นก็มีแมว ค่ะเองเอาชุดเกราะไปนะคะไม่เอา
นั่งหมูนั่งย่อไว้ คนจะไม่เห็นเดี๋ยวเราจะได้ของมาทิ้งให้คนอื่น
เอาแล้วและเออแล้วก็จะได้ทิ้งของให้คนอื่น ค่า จี เอ็ม แบนผมนะ
แม่สักกูจะเลิกเล่นเลยจะให้คนอื่นเลิกเล่นเลย
ใช่
กูยิงเขาได้แต่รอบมันยิงยากนะเว้ย
ใช่ต้องไปจัดการพวกชุดเกราะเพชรพวกโปย
พวกโปรนะแทนที่คุณจะไปจัดการคุณส่งมาจัดการพวกผมที่ไม่ได้โปรเนี่ยนะ
ใช่
จี เอ็ม มาแทนที่จะมาลงดูด้วยว่าพวกผมมาโปรนะ
เราไม่ได้ฟ้องร้องนะครับเราแค่พูดนะครับมันเราถูกแบน
บางทีก็ต้องสมัครใหม่นะครับ
ใช่แล้วมันต้องโหรหัสใหม่ด้วย
บางทีของมันโคตรเทพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มี ของผมหายไปกับตาสองพันกว่า
ลงมายังพี่
ปืนอะพันสองอะผมต้องซื้ออะผมยิงกว่า คุณลองนึกดูผมยิงกว่ากี่กี่ตัวถึงจะได้อะ
กี่ตัวโอ้โหแล้วเราก็ไปแจกจ่ายประชาชนเราเป็นคนแบบใจดีไม่ได้ค่า
เอาหมูลงมาแม็ ข้างล่าง
ได้ได้ได้เองเอาแม็กไปดิขอไม่ให้ขอแม็กขอแม็ก
พี่ไม่เอาพี่มี
ขอแม็กแค่สองแม็กพอ เอ้าไม่หมดเลย
พี่เก็บไปแล้ว
เองมีปะล่ะ
มีมีแม็กเดียวไม่เอา
เองเอาชุดก็ใส่ไง
แป๊บนึงเออ
ขอใส่ชุดนี้ก่อน
โยนของทิ้งก่อนดีกว่าของไม่จำเป็น
เนี่ยของไม่จำเป็นเฮ้ยไม่ไปแจกจ่ายประชาชนเลย
แจกจ่ายประชาชนมันซื้อได้ไงเนี้ยเรา
มาเดี๋ยวเขาเก็บเองเดี๋ยวเขาเก็บเองไม่ต้องไม่ต้อง
เราซื้อปืนให้เขาแล้วอุ้ย
อุ้ยเหี้ยใครค่ะโอ้ตาย
กดมากดมา
เฮ้ยโอ้ตาย โดนปืนอะไรไม่รู้ยิง
กดแจกจ่ายนะครับ
อดแจกจ่ายเดี๋ยวเรา
ถ้าผมซื้อของใหม่อ่ะ
ถ่าย
เซตใหม่
ที่เดิม
เอาไปแค่แม็กเดียวพอ
อ้าวแล้วไม่
ไว้ยิงไงไปยิงผมก็ได้ แต่
นี่ครับจุดจุดแบบซื้อปืนแบบง่ายๆใครจะมาเอาก็แล้วแต่
อันนั้นมาในนั้นมันพันพันกว่าไง
พันกว่า
พอดีผมเพิ่งจะมาเจอไงครับ
ผมเจอคนแรกแล้วพี่ผมก็ มาตามครับนี่ร้อยหนึ่งเอง
แล้วเดี๋ยวลงมาดูในเซิร์ฟล่างครับในห้องนี้ ดูเขาขายไง
แต่มัน แต่ผมกดให้ดู แล้วเราก่อนนะครับ
อย่ากดอย่ากด
ไม่ถึงพัน
ปืนขึ้น เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกมีดอันนี้เป็นจะเป็นพวกมีด
เนี่ยปืนเนี่ยนี่ นี่ใครจะมาเล่นแล้วแต่มันต้องสมัครนะครับ
แล้วก็อันเนี้ยไออันที่มันไม่มีป้ายแปะนะครับมันจะเป็นพันเห็นไหมไอไอไอตรงไอตรงที่ผมยืนเนี่ย
นี่ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดู นี่มันเป็นพันนะครับคุณเห็นไปแล้วนะครับถ้าเป็นแบบ
และอันนี้ก็พัน
สีแดงอ่ะมันคือซื้อไม่ได้
ตังเราไม่มี
นี่เดี๋ยวผมซื้อแม็กบอกให้ซื้อแม็กนะครับผมก็จะดักได้อยู่พอดีเนี่ยถ้ามันขึ้นสีแบบห้าสิบเนี่ย
สีส้มอ่ะ
แบบสีส้มๆออกเหลืองๆหน่อยนี่คือซื้อได้นะครับ
เนี่ยครับไอ้ปืนพันสองเนี่ยไอ้ที่โปรที่ผมซื้อไปเนี่ยครับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เนี่ยปืนนี้นะครับ
ที่ผมซื้อไปแล้วเจอเขายิงอ่ะพวกโปรยิงครับ
นี่ นะครับ
แล้วคิดดูครับผมว่าจะฆ่าแต่ละตัวผมฆ่าต้องฆ่าสิบสองตัว แล้วผมต้องตายเป็นสิบครับของผมก็จะได้แต่ละรอบ
ครับ แล้วก็มาแจกจ่ายประชาชนนี่ครับที่
บางทีผมก็แจกจากคนอื่นมั่งไม่ใช่ผมเอามาเล่นอย่างเดียวครับ
ใช่
ผมไม่ได้เป็นคนหวงของผมเป็นคนก็แบ่งของมั่ง
ผมว่าฆ่าแล้วก็ดิฟออกก็ไปให้แจกจ่ายประชาชน
เออ แล้วผมก็เข้ามาใหม่อย่างเงี้ย
แล้วก็ไปทิ้งของให้เขาบางครั้งก็ ด่า
อุ้ยโดนครับนิดเดียวจะตายจะตายอุ้ยเลือดเลือดเหลือน้อยเลย
โดนตรงไหนตรงไหนตรงไหน แป๊บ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 
นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
ฮะ
เลือดเหลือนิดเดียว
แป๊บนึงไหนไหนเอง
จะตาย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 
ตรงไหนอะ
มันอยู่หลังมึงอะ
ไหนไหน เฮ้ยไม่ต้องเดินเดี๋ยวรอฮิวเลือดให้แบบ ยังไปไหนแล้วอะ
หลังเราหนึ่งตัว
ฆ่าเลย โหไม่ได้
เหี้ย ไม่ซื้ออาหารมา
ใช่แล้วก็ลืมด้วย
อ้อมอ้อมไปทางบ้านแชมป์
ไหน
อ้อมไปทางอ้อมไปทางทางนี้เสี่ยง
แล้วขึ้นบนนี่ไหม
ทางนี้เสี่ยงทางนี้เสี่ยง
หุยหุยมันพีมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
บอกแล้ว อย่าหลบ
เฮ้ยกูกลัวโดนเองอะ กระสุนนี้มันก็แบบกระจายแบบเยอะๆอ้าว ใครยิงวะ
ยิงใครยิงใครยิง
ไม่รู้อะ
ตรงไหน
ไม่รู้อะน่าจะด้านหลัง
ไม่ของ
เออเก็บไว้
ไม่ตายเนาะ
แล้วผมก็จะจบคลิปนะครับได้แค่สิบห้าวิค่าสิบหกวินี่มันดูไม่คุกทุก ทุกไอ้นี่ทุกคนที่มาคนที่มาชมให้ที่มารับชมนะครับมันก็จะ
มันจะอ้อมเราอ่ะ
ผมมันให้แค่สิบ สิบห้านะครับสิบห้าวินาที
มันอ้อมหลังอ้อมหลัง เร็วมา
ฮะ
มันอ้อมหลังพี่
สิบเออสิบห้านาทีนี่แหละครับไม่ใช่สิบห้าวินาทีขออภัยด้วยนะครับ
มันอ้อมหลัง
ไหนตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวตามไป
นี่อยู่ตรงหลังเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
เอา <laughs> ทิ้งเลยทิ้งเลยเฮ้ยมันมีคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งมันมีคน
มันเดินไป
บอกว่าอย่ามันโอ้ยโอ้ยเฉียดหัวไปแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เขาบอก เก็บของดิ
รีบเก็บอยู่
ยิงปืนเลย
โอ้ยแม่งคามไปใหญ่แล้ว อืมตากูมั่ง
อย่าเก็บนะอย่าเก็บนะ อย่าเก็บนะ
ขออภัยคำหยาบเลยครับ
ไปพี่ไป
ไหนไหนมาแล้วมาแล้ว
หมูมีพวกอาหารหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้นี่แก อ้าวใครฆ่าวะ ไม่รู้ไม่ใช่ผมอะ
ล่างล่างหนึ่ง
โอ้เพียบเลยของอะ ฆ่าเลย
ช่วยกูด้วย
ไอ้ถอยดิเขากลัวโดนยิงเอง
ยิงเลยยิงเลย นะ
ผมบอกแล้ว
สั่งให้ยิงเลยไม่ยิงเล่า
อ้าวก็เขายิงกลัวโดนเอง
ไม่ต้องกลัวยิงกูยิงยิงก็คือยิงตายไปเลย
มันเป็นไรของเพียบ
ยิงยิงไปเลยไม่ต้องกลัวตายหรอก
เออได้ได้ได้ ไม่กลัวนะค่าเก็บตังค์หมดเลยนะ
เออ
ค่ะ
จะไม่เจตนาที่ไปหาพวกเราสองตัวสามตัว
<laughs> จะจบคลิปอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราแบบเรา
ของหายวะ
ต้องอัดอีกไหมเนี่ยหรือว่าแค่นี้พอ
ไม่ ของหาย
อัดคลิปเดียวหรือว่าสองสามคลิป อัด
คลิปนี้คลิปเดียวพอ
พี่ผมก็ต้องนอน
หลังหลังหนึ่งหลังหลัง
ไม่ระวังแล้วไปแล้ว
ไอหมูไปบ้านแคมป์
เออแหละ วิ่งเลยวิ่งเลย
ของหาย
เลยทางเลยวิ่งเลย
เร็วๆดิ ทางนี้
ก็รออยู่อ่ะ ทางไหนดีดี เราตาย เดี๋ยวผมตาย
อ่าถ้าพวกคุณเจอผมอ่ะบอกได้นะครับ
ครับ นี่ครับ
ว่าเป็นผู้แบบเป็นคนชมคลิปพวกผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ผมก็จะแบ่งปืนให้แบ่งอะไรให้นะครับ
คุณต้องตอบเนี่ยครับเนี่ยผมชื่อชื่อ Z A O L ของผมเดี๋ยวแป๊บนึง
หลังหนึ่งหมูหลังมา
ต้องเปิดประตูคาไว้อะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
ปิดประตูก่อน
มันยิงได้มันยิงจากได้กระจกได้
เดี๋ยว ก็ใช่ไงนี่เดี๋ยวผมให้ดูชื่อนะครับอันนี้ Z
อย่า
A O L L แบบมีจุดเดียวด้านบนแต่ของผมนี่ นี่เดี๋ยวผมคุณก็ไป หยุดคลิปเองนะครับ ผมให้ดูแค่แป๊บเดียวให้ไม่แป๊บหนึ่ง แต่ผมคุณก็บอกมานะครับ ว่า The Peak Gamer ไม่แน่ก็บอกว่ามาว่าอะไรอะไม่แน่
หมูขึ้นบ้านหนึ่ง
มาขึ้นละลงละ
เอาเหี้ยมันดิดมันดิด
โดด ฮะไปไหนแล้ววะ
เก็บของดิ
ฆ่าได้ยัง
ได้หนึ่ง เนี่ยเก็บของข้างใน
เฮ้ยไอตีฟไอตีฟอยู่ข้างนอกไอตีฟอยู่ข้างนอก
ก็จัดการดิมัน
โอ้โหเลือดเขาจะตายอยู่แล้ว
เออ
ไอตีฟไอตีฟตายซะไอตีฟ
เอาปืนยิงไปเลย
ไม่มีปืน
เอาแล้วมึงตาย
ตายตั้งนานแล้ว
เอา
เอ้าเขาตายตั้งนานแล้วเองอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ตายตอนไหน
เอ้ายังไม่รู้อีกอ่ะ
ก็ตอนแรก ตอนแรกปืนกับมึงก็ยิงปืน
ฆ่าเขาดิ
ปืนกูยังอยู่กับมึงอยู่เลย
เออฆ่าเขาที เขาจะตายละ ให้เองฆ่าจะดีกว่าไม่เปลืองตังค์
เนี่ยมาเอาของในบ้าน
ถอยถอยถอยเองฆ่าเขาก่อน
ข้ามไหม
เออแต่เขาจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มีพวกมามีจะมีพวกมาไม้
เขาก็ไม่มีอาหารกินด้วย
มีพี่มี พี่อ่ะเอาวะ
เอาดิเอามาหมดนั่นแหละ
พี่ไม้พี่โยนไม้กอล์ฟให้
เองถือดิ
เฮ้ยพี่มีเนื้อพี่มีเนื้อ
เร็วเดี๋ยวเขาควันให้
เอา
เอาเก็บมาเร็วๆเองเอาเก็บมาไปก่อน
เอาเก็บไป หลังหลัง
เขาไม่มีลูกกระสุนบอกอย่างแรก
เอาชุดเกราะเพชรไปนะมึงอ่ะ
อ้าวทำไมเองไม่ใส่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวดูให้ว่ามีคนไหม
มีพวกมาพวกหมาอ้อมหลัง
ไม่มีพวกมาเองไม่ต้องเองไม่ต้องให้ชุดก็ก่อนเดี๋ยวรอไม่มีแม็กด้วยมันต้องใช้เลือดเต็มดี
ไม่ตายเก็บของดิ
ตรงไหน อ้าวตรงไหนวะ
หลังบ้าน
เออ
ไม่ดูแก
อ้าวเกินแล้ว
เกิดอะไร ก็ออกไปดิ
ครับขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
โห
ต้อง
ไม่เคยดูเลย
ไม่ เอาได้ละ
ไม่ดู ลงพรุ่งนี้เช้า
อ้าวใช่ อยู่ชั่วคราว
เดี๋ยวแม่ง